Just let it go and spend the night on me. You know I'm right, it's just the feeling you can't fight. The way you move, you got me hypnotized. We are so young, so let's have a good time tonight. Hey, sexy girl, you know I'm what you need. I love your smile, I don't know what you do to me.
เต้จอยออโต้คาร์
You
หมูมาลักกันหลานครับซุปเปอร์โบลอยครับคันแรก ไปสองมีเซเล็กน้อยครับซุปเปอร์โบลอย เต้จอยออโต้คาร์ run แรกครับ แอล เอส ลูกห้าเก้า สิบเอ็ดแปดครับเอาละฮะ ยังไงวะน่ะ คันต่อไปครับ แอล เอส ลูกห้าเก้า แดงวัดสว่างครับเด็กวัดแพรเผาเก้าชุติพงศ์ เก่งยุติพร มอเตอร์ สองพัน วัตต์จอด track A นะครับจอด track A โอ้โหคนมุงเต็มแล้วฮะ แท็กซี่ชลบุรีสวัสดีครับเสีย โอ้มาไกลวันนี้ฮะ เฮ้ยเสียเป็นไง สองพัน วัตต์แรงเปล่า เฮ้ยมันมีรุ่นพันวัตต์แก้มือ อ๋อ สิบสาม เอาละสเตโฟนครับขับขี่ครับตัวขี่เงินล้าน โอ้โหไอเฮียบาง มอเตอร์สองพันครับตั้มบางพี โอ้โหเอาละ แต่ละคัน อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวมีสามพันอีก ออกแล้วครับตีพระรามสามของดีสาธุประดิษฐ์พระรามสามตัดถนนยักษ์เรียบแม่น้ำเจ้าพระยาพระรามสามรัชดา เวลาสิบเอ็ดไหมสิบสองสี่ครับมา เอาเฉพาะการสะบัดอย่างเดียวไงเออ ไม่ใช่มึงก็ฟังเดเดการสะบัดอย่างเดียวเออ เฮ้ยเจ็บมากบังเขาไอ้สัตว์ชิบหายบรรลัยยนต์มาแล้วพี่เจมส์เจเจมส์มาแล้วข่าวบรรลัยยนต์ มาแล้วข่าวบวยมามาดู แอล เอส ครับชุติพงษ์อันโพทอง ชุติพงษ์อันโพทองครับลงดินแดงวัดสว่าง แอล เอส ลูกห้าเก้าครับ พลังเด็กวัดเด็กแถวแถว วัดสว่างอารมณ์ครับ สุดยอดในตำนานฝีมือช่างครับแดงวัดสว่าง ชุติพงษ์อานโพทองช่างกล้าวิ่งตาแตก หนึ่งจุดเก้า แล้ว แอล เอส ครับสิบเอ็ดหรือเปล่าดังนี้สำหรับตระกูลอานโพทองครอบครัวรถซิ่งอย่างแท้จริงครับคุณพ่อน้าแดงคุณลูกสองคนตัวขี่ระดับประเทศสิบเอ็ดหกสี่หกครับอ่ะเฮือเฮือเฮือเว้ยเทียน เย็ดมาแรงชิบหายวันดีเอ็มเชียงราย จะต่อด้วยเต้จอยออโต้คาร์ครับซุปเปอร์โบรย ตอนนี้เป็นเด็กวัดชายแถวครับวัดสว่างอารมณ์น้าแดงวัดสว่าง ช่างกล้าวิ่งตาแตกครับชุติพรอานโพทอง มันดีว่ะ แอล เอส วันนี้รถเยอะ แจก หมดแล้ว อร่อยนะ เอาละครับพร้อมครับ ชุติพรอานโพทองช่างกล้าวิ่งตาแตก ลงมุมแดงวัดสว่างครับ ฝากไว้ด้วยครับกับงาน เอส เอ็ม ดี Falcon Dash Party ครับ สนามต่อไปกันเจอที่แปดริ้วครับ เปิดแไม่เข้าครับดังนี้ชุติพรครับ เวลาอาจจะบวมไปเล็กน้อยสิบเอ็ดปลายสิบสองต้นได้หรือไม่สำหรับแดงวัดสว่างครับชุติพรอานโพทองสิบเอ็ดเก้าครับแต่ไม่เข้าสิบเอ็ดเก้านะฮะ อ๋อ อ๋อ ซุปเปอร์โบเลย มามูรักกาลาดเต้ใจออโต้คาร์ลันแรกวิ่งไปสิบเอ็ดแปดครับท่านผู้ชมครับรันนี้รันที่สอง รันสุดท้ายครับขับขี่โดย เจมส์ท่าจีน เป็นให้ตังเงียมครับ จะตามแดงวัดสว่าง ทันหรือไม่ทันครับท่านผู้ชมกับสิบเอ็ดหก ไม่แน่ครับ เบอร์ห้า ห้า ห้ารอบ อ๋อเพราะว่ามีสองเบอร์ ผมจะเพิ่มหนึ่งจุดแปดครับยังไม่เนียนเท่าไหร่แรงนี้ เต้ใจออโตคาซุปเปอร์โบโรยมามูระกระดาษสิบเอ็ดจุดเก้าครับบวมไปฮะ ตีพระรามสามตีสาธุประดิษฐ์ครับ ขับขี่โดยตัวขี่เงินล้านสเตย์โฟม ลันนี้ลันที่สองครับสมัครไว้ถึงสามรัน ทางตีพระรามสามครับพลังพี่น้อง เอานะครับรันนี้สิบเอ็ดเลยแน่นอนฮะ ตีพระรามสามครับออกมาแล้ว หนึ่งศูนย์เก้าครับออกดีใช้ได้ครับสำหรับสเปรย์โฟมเด็กมะนาวรันนี้สำหรับในนามของแฟงตีตีพระรามสองไม่ใช่เว้ยตีพระรามสี่ก็ไม่ใช่ตีพระรามสามแน่นอนกว่าเว้ยสิบสองจุดหกเจ็ดสามครับ เหลืออีกรันหนึ่งฮะ แต่แม่งแรงอ่ะเออวางกันไม่ได้มันแรง เอออันนี้อาการดีขึ้น เมื่อกี้มันสากไปหน่อย ทุย หันหน้ามาเจอพอดีไอ้สัส เอาเถอะครับพ่อเอาเถอะพ่อพอแล้วเออโอ้โห โอ้ เพื่อที่ทำไม เอาพร้อมแล้ว หนึ่งเจ็ดสี่ครับเอาละฮะสี่เท่าไหร่สี่แปดครับแม่ต้องเร่งอีกหน่อยแล้วชุติพงศ์ทำแบบนี้จะตามสิบเอ็ดหกไม่ทันแต่ว่าทีมเดียวกันก็ยังนำอยู่ สิบสองจุดเจ็ดหกศูนย์ครับโอ้โหไปไกลเลยไปไหนวะน่ะ เอาอะไรบอกฉันเนี่ย โอ้โห ขาดไม่ได้เลย เอาได้เอา รถไฟฟ้าในรุ่นของมอเตอร์ สามพัน วัตต์ แล้วก็รุ่นมอเตอร์ สามพัน ถึง แปดพัน วัตต์ ไปสมัครด้านบนครับเราจะแข่งต่อจากรุ่น สองพัน วัตต์ครับ มอเตอร์ สามพัน ไม่เกิน แล้วก็มอเตอร์ สามพัน ถึง แปดพัน ไปสมัครด้านบนครับเราจะแข่งต่อจาก สองพัน ครับ
สิบเอ็ดเก้าหนึ่งหนึ่ง
เออ คุณพรดาวโพทองครับช่างกล้าวิ่งตาแตกลงกลึงแดงเพชรสว่าง โอ้โหไปนิดครับหนึ่งจุดเก้าสองหกสำหรับทองจ๋าทองตัดสินใจยกคันเร่งก้มดูที่ขบูรถน่าจะพัง ไปยันหน่อยฮะ